สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องลุงอ้วนอะไรก็ถ่ายนะครับ วันนี้ก็มาพบกับน้องแอม
โดยเฉพาะสวัสดีค่ะพ่อแอมนะคะ
นะ เออ
สวัสดีค่ะ ลุงอ้วนอะไรก็ถ่าย
น้องน้องแอมไม่เฮ็ดอีหยังมื้อนี้
มากินข้าว
โอ้
เพราะว่าวันนี้นะคะ มีแม่แม่ FC มาหาเยอะมากเลยน้องแอมก็เลยอัน
เออ
FC มาจากไหนลูกน้องแอมก็ FC มาจากใต้นะคะเล่งใต้ได้ไหม
ตายเลยเลย
ลอยลอยลอยจากอู้
มาจากไหนลูก
มาจากอ่า มาจากอ่าอำนาจเจริญค่ะ
ไม่ใช่ แม่น่ะมาจากจังหวัดอะไร
เอาแม่มาจากพัทลุง มาจาก
วันนี้น้องว่างนะครับ
ว่า
มาที่ครัวอิ่มเอมครับ
เมนเมน พัทลุงเออพัทลุงมาจากพัทลุง
บรรยากาศของ แก่งคันสูง
ไม่บักหัวเที่ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับพ่อลุงก่อน
ไม่บักหัวเหมือนพี่เมียวเลย
เอามาแม่
ศิลปินศิลปินน้อย
ไม่ยังมาเนี่ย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 เหยียบหน้าดิไม่ไม่
ให้เห็น ศิลปินน้อย
โอ้ยมึงเอ็ดหัวนี่ใครเอ็ดให้
โอ้ยใครเฮ็ดสีนี้ ใครเฮ็ด
น้อง
บักฮัมอีแม่จะพาไปใครเอ็ดสีนี้
น้องชายมา เต้น
กันเลย
ทำ อุ้ยสีผิวแม่ลูก
คือดำแท้บักเติ้ลน่ะอุ้ย
เสือเลย
อุ้ยขอโทษทีนะขาวกว่า
บนบ่ได้พอกันโดน
เดี๋ยวแมวให้ขึ้น
ปาดแบบดำตุ้นเกิดมึงคือดำแท้
เธอไปไถข้างไหม มีปิดเทอมพอดีเธอไถอย่างนี้เลย
ไป
นี่รอ
ไปยอมหายเติ้ล
บรรยากาศของแก่งคันสูงนะครับ ตอนนี้น้ำน้ำลง
กับสีดำ
เอ้ยน้ำขึ้น
สีดำให้มึงคันหนึ่งหยบกับสีดำเอาบอก
มาที่ละเออมือแรก
บอเดี๋ยวกูยอมให้มือแรงเอาบอ
มือแรกแต่กูยอมหายเลยบอสักกูหายไปงานวันเกิดมือ
มือแรงนี่ยอมกับสีดำ
แอมคิดค่ายอมแอม
สีผมแอมให้พันหนึ่ง
ทำไมสีผมมันทำไม
เดี๋ยว
FC น้องแอมนะฮะ
สีแดง เบิ้งเบิ้ง
คนก็เยอะครับวันนี้
ไปเขาเจ้าสั่งอาหารเขาเจ้าสิบ่ได้กินแพ้ได้นี่นะ
เร็วเร็วแค่ไหน
เทียนติละแพ้สิบเอ็ด
ห่างกันจะกี่แม่
แปดค่ะ อันนี้ลูกไม่ได้ตั้งใจ
แล้วเกี้ยว
อันนี้นะ
แล้วเว่าเอง
โอ้ย เดี๋ยวอีหลาซื้อให้
แม่ใจร้อน เอ้า แม่ใจร้อน
น้องแอมหัวคักคักครับมันนี่
แม่ทำไมรีบจังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะสถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ของลุงอ้วนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เรานะคะ
ห่วง
กดปักตะไคร้ให้พ่อเฮียอ้วนสัสๆนะด้วยค่ะ ไม่สิ ชื่อช่องว่าอะไรนะคะ
รู้อะไรก็ถ่าย
ลุงอ้วนอะไรก็ได้ คนเราอยากถามอีลีว่าตอนขึ้นซื้ออะจ้องนี้ตั้งคิดว่าจะคิดยังไงนะคะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนนะคะบ๊ายบายขนาดในกล่องอีหลียังอ้วนเลยแต่ว่าตัว.